ขอเสียงนะครับ โจโย่ง พาแซ่บ
ครับ สวัสดีครับ ผมโจโย่งนะครับ มื้อนี้ก็ไปรับของฝากที่เพิ่นฝากมาจากต่างจังหวัดพู้นนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่ามีหยังแหน่ครับผม นี่ครับ ปลาแห้งครับ ปลาแห้งตากแดดมาครับ มา นี่ก็มีบักกอกครับผม บักกอก นี่ก็เป็นยอดผัก ยอดน้ำเต้า นี่ก็มีบักถั่วครับ ถั่ว บักพริก เพิ่นห่อใบตองมา มันจั่งสิบ่เหี่ยวเร็ว เพิ่นว่า จั่งสิสดได้หลายมื้อ ทางนี้ก็มีหมูยอครับผม หมูยอ นี่ก็จิดอ จิดอ จิโปม ครับผม ว้าว จิโปมมีหลายถุง จิโปม นี่ก็เป็นหมกไก่ หมกหน่อไม้ ส้มปลาครับผม ทางนี้ก็เป็นเห็ดครับ เห็ดละโงก นี่ครับผม เพิ่นต้มแล้วครับผม ต้มไปแล้ว มาเฮาก็มาแกงได้เลยครับผม เห็ดครับ เดี๋ยวก็จั่งสิทำกับข้าวต่อไปเด้อครับ คอยติดตามกันต่อไปเด้อครับผม ครับ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวเด้อครับ นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็สินึ่งกับข้าวครับผม ที่เพิ่นส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ เตรียมไว้แล้วครับ นี่ มีหมูยอ หมกหน่อไม้ หมกไก่ ส้มปลา นึ่งรวมกันเลยครับ อยู่นี่ นึ่งแล้วก็สิกินเท่านั้นแล้วพี่น้องบาดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง ผมโจโย่งครับ มามื้อนี้มากินข้าวนำกันครับ มีหมูยอกับส้มปลานะครับ อันนี้ก็เป็นหมกไก่กับหมกหน่อไม้ มา มาครับ กินข้าวนำกัน กำลังหิว หอมส้มปลา ส้มปลากำลังแซ่บ ส้มกำลังพอดี กับกระเทียมเข้ากันครับ
แซ่บแซ่บ
ผ่านกินเราไปเนาะเขา ถ้าบ่ได้กินก็มากินเป็นหมู่กันนะครับ หมูยอครับ นี่หมกหน่อไม้ครับผม หมกหน่อไม้ ที่เพิ่นฝากมาแต่บ้านนั่นน่ะมื้อนี้ ช่วงนี้ต่างจังหวัดคือสิหนาวกันแล้วเนาะครับ อันนี้หมกไก่ครับ หมกไก่ใส่ปี
แซ่บ
ลูกโดด ไก่กับส้มครับ เข้ากันเป็นหยัง
ว้าว
เผ็ดอยู่เด้อลูกโดดก็ได้
แซ่บ
มีแต่แนวแซ่บๆครับ แซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ ครับ ก็อยู่ดีสบายกันทุกคนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ